การที่เราจะป่วยหรือไม่ป่วยเนี่ย มันขึ้นอยู่กับตัวเราเองนะคะ ก็คือมันขึ้นอยู่ในเรื่องของภูมิคุ้มกันนะคะของร่างกาย อันนี้ก็คือเป็นอาหาร ห้า ชนิดนะคะ ที่ช่วยในเรื่องของการเพิ่มภูมิคุ้มกันนะคะ ให้กับร่างกายของเราเนาะตัวแรกเลยก็คือโปรตีน โปรตีนวันหนึ่งนะคะ ในการที่เราจะดูแลสุขภาพนะ เราควรจะกินโปรตีนให้ได้อย่างน้อย ศูนย์จุดแปด ถึง หนึ่ง กรัมต่อน้ำหนักตัว หนึ่ง กิโล สารอาหารตัวที่สองก็คือวิตามินเกลือแร่นะคะ กินผักและผลไม้ให้ครบนะคะ อย่างน้อยนะ รวมๆแล้วเนี่ยวันหนึ่งนะคะ อยู่ประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย กรัม หรือว่าถ้าเกิดสมมติว่าเราไม่สามารถกินได้นะคะ เราก็อาจจะเสริมจากภายนอกจากอาหารเสริมหรือว่าจากพวกวิตามินก็ได้ แล้วก็การเสริมวิตามินซีนะคะ วิตามินซีเนี่ยคือถ้าเอาแบบเบสิกเพื่อที่จะดูแลทั่วไปคือร่างกายเราต้องการวิตามินซีอย่างน้อย หกสิบ กรัมนะคะ ต่อวัน แค่ป้องกันเลือดออกตามไรฟันนะ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าวันนี้เราต้องการวิตามินซีเพื่อป้องกันโรคมะเร็งอ่ะ เราก็จะต้องกินโดสที่มันเยอะกว่านะคะ ถ้าเราอยากกินเพื่อป้องกันมะเร็งเราก็อาจจะเพิ่มการกินวิตามินซีอย่างน้อย หนึ่งพัน มิลลิกรัม นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็อยู่ที่ว่าจุดประสงค์ว่าเฮ้ยเราต้องการกินสารอาหารตัวนี้เพื่อจุดประสงค์อะไร ตัวที่สี่ก็คือโปรไบโอติกนะ โปรไบโอติกก็คือเป็นจุลินทรีย์ที่ดีหรือว่าแบคทีเรียตัวดีที่อยู่ในลำไส้ของเรา โปรไบโอติกมันก็เหมือนเป็นแม่บ้านที่มาทำความสะอาดระบบลำไส้ของเราทำให้ระบบลำไส้ของเรามันสะอาดนะคะ พอระบบลำไส้สะอาด ลำไส้ของเรามันแข็งแรง มันก็จะทำให้เพิ่มภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราได้ดีขึ้น แล้วก็แน่นอนนะคะ เรามีโปรไบโอติกแล้วเนี่ย ถ้าเราอยากจะให้ลำไส้เรามีแม่บ้านนะคะ ทำให้ลำไส้ของเรามันสะอาดมากขึ้น เราก็จะต้องมีอาหารให้กับโปรไบโอติกนะคะ ก็คือพรีไบโอติก มันก็คือเป็นพวกใยอาหาร โอเคแหละ เราตระหนักได้นะ ว่าเอ้ย มัน มันเกิดโรคร้ายแล้วอะ เราจะต้องระวังในการใช้ชีวิต แต่ว่าเราอย่าตระหนกเกินไปจนแบบทำให้เราเสียสุขภาพจิตนะ เราจะต้องมาจุดเริ่มต้น first second นะ จุดเริ่มต้นก็คือตัวเราเอง ในการที่เราศึกษาหาความรู้ว่าเฮ้ยมันมีสารอาหารนะคะ มันมีตัวไหนบ้างที่มันจะช่วยทำให้เราสามารถเพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายของเราได้ คือวันนี้นะคะ ถ้าร่างกายของเราแข็งแรงนะคะ ภูมิคุ้มกันแข็งแรง เราก็จะปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า นะคะ ในยุคปัจจุบันเนาะ ก็ตังก็ฝากกับทุกคนไว้นะคะ ก็คือเริ่มต้นจากตัวเองนะคะ อยู่ห่าง ล้างมือ ใส่แมสนะคะ แล้วก็สร้างระบบภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายของเรา ข้อมูลตรงนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับหลายๆคน ก็แชร์ไปให้คนที่คุณรักได้เลยนะ อยากจะให้เขาได้ดูแลตัวเองได้มีวิธีการดูแลที่ถูกต้องนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ตาลก็บ๊ายบาย